ทำไมมันมางานนี้ทำไมมันมาทำไมมันมา สองสามสี่สาม
ตูนทำไร
เก็บลูกมะกรูดครับ กับตะไคร้เอาไปทำสเปรย์กันยุงครับ
สวัสดีครับ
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 ผมชื่อเด็กชายธนกร ยังฉิม อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับหนึ่ง โรงเรียนพรหมรังษี
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายบุชิต เงยอุปถัมภ์อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายพงศกรพงษ์โยธาชื่อเล่นชื่อตูนอยู่โรงเรียนพรหมรังษีครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการทำสเปรย์ไล่ยุงนะครับเริ่มจากอย่างแรกเลยครับเป็นมะกรูดจากโรงเรียนเราครับ นะอ้าวจะบอกวิธีการทำนะครับให้เอาไปหั่นแล้วไปตากก่อนนะครับก่อนที่จะมาทำนะครับอย่างที่สองเป็นตะไคร้ครับจากโรงเรียนเราเหมือนกันนะครับให้ให้หั่นให้มันเป็นแบบอย่างนี้ครับเนี่ยอย่างที่สามเป็นการปลูกครับจะซื้อจะปลูกจะทำยังไงทำเองได้เลยครับอย่างที่อย่างที่สี่ครับเป็นกระบวนครับซื้อมาทำนะครับอย่าง อย่างที่ห้าเป็นแอลกอฮอล์นะครับ ให้เอามาดองไว้ในโหลนี้ครับแล้วเราก็จะได้สเปรย์กันยุงแล้วนะครับทำสเปรย์ไล่ยุงครับอย่างแรกเราต้องใส่นะครับ นี่ครับแอลกอฮอล์ครับ หนึ่งลิตรครับโอเคนะครับ หลังจากแอลกอฮอล์แล้วให้เราใส่เป็นตะไคร้นะครับใส่ลงใส่ไปสองร้อยกรัมนะครับ ใส่ทีครับ อย่างต่อไปใส่เป็นมะกรูดครับใส่สองร้อยกรัมเหมือนกันครับ เออขำนิดนึงนะครับ อย่างต่อไปใส่ให้ใส่เป็นการพูกับกระบูนนะครับ ยี่สิบอย่างละยี่สิบกรัมนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ นี่ครับ หลังใส่เสร็จแล้วให้ปิดฝาให้แน่นนะครับปิดให้แน่นๆเลยครับ โอเคครับหลังจากนั้นให้เขย่านะครับ แล้วก็รอไปไออาทิตย์หนึ่งครับแล้วเราก็จะได้สเปรย์กันยุงแล้วครับ เดี๋ยวหนึ่งอาทิตย์เราจะมาดูกันนะครับว่าเราจะได้สเปรย์กันยุงกันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าเราจะมาบรรจุใส่ขวดกันนะครับ